When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow,
หาจำนวนที่แทนตัวแปรในสัดส่วนที่กำหนด เริ่มเลยนะคะข้อที่1เอาเลยค่ะ ใครคิดได้ยกมือเลยนะคะ ใครได้แล้วยกมือเลย ปลายทางด้วยนะคะลองทำดู หาค่าตัวแปรในสัดส่วน ในสัดส่วนนี้จะเห็น9ต่อ A เท่ากับ27ต่อ45ใครได้แล้ว ใครหาค่าของ A ได้แล้วเท่าไหร่คะ ยกมือ เท่าไหร่คะ เท่าไหร่นะคะ10 15นะคะ ถูกไหมคะ ถูกไหมนักเรียนว่าถูกไหมไหนใครได้อีก เดี๋ยวมาดูกันว่าถูกต้องหรือไม่นะคะ คนตอบก็ยังไม่ค่อยมั่นใจไม่ค่อยมั่นใจหรอกค่ะ อ้าวมาดู นะเพื่อนได้คำตอบมาแล้วนะคะก็คือเพื่อนบอกว่า15 A เท่ากับ15ถูกไม่ถูกเรามาดูกันไหนใครได้เอก ปลายทางคงจะได้แล้วนะคะ วิธีการมาดูเลย เวลาที่มันอยู่ในรูปของอัตราส่วนเขียนในลักษณะแบบนี้ นักเรียนบางคนจะเป็นไงคะงงใช่ไหมเราจะเปลี่ยนให้มันอยู่ในรูปของเศษส่วนเราจะเขียนอัตราส่วนให้อยู่ในรูปลักษณะของเศษส่วนเราก็จะเขียนเป็น9ต่อ A แบบนี้เท่ากับ27ต่อ45อย่างนี้มันจะทำไมคะเห็นชัดเจนกว่าใช่ไหม หรือไม่งั้นถ้าอยู่ในรูปอัตราส่วนนี้นักเรียนก็ต้องเอา9คูณ45เอา a คูณ27ไกลคูณไกลใกล้คูณใกล้อย่างนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนอย่างเงี้ยนักเรียนจะเห็นชัดเพราะมันจะอยู่ในรูปของการคูณทแยงคูณไขว้อย่างนี้นะคะเราก็เอาอะไรคะ a คูณ27หรือ27คูณ a ค่าเท่ากันเราก็เป็น27 a เท่ากับ45คูณ9หรือ9คูณ45ก็ได้นะคะ เป็น 27a เท่ากับ9คูณ45แล้วทำไงล่ะ ทำไง เอาอะไรหารคะ27เพราะเราจะทำ27ตัวนี้ให้มันเหลือ1เพื่อให้เหลือ a เพียงตัวเดียว1คูณจำนวนอะไรก็ได้จำนวนนั้น1คูณ a ก็ได้ a เพราะนั้นเราก็นำ27มาหารทั้งสองข้าง27หาร27ก็เหลือ1 1คูณ a ก็ได้ a นะคะด้านซ้ายเนี่ยครูจะไม่หารให้เห็นชัดนะคะเพราะเราจะทราบแล้วว่านำ27มาหารทั้งสองข้างก็เหลือ a มาดูด้านขวา9คูณ45หารด้วย27หาอะไรจำนวนอะไรมาทอนคะ เอาอะไรดีเอาแม่ง่ายๆก่อนก็ได้ ใครไม่ค่อยคล่องก็แม่ง่ายๆก่อนแม่3อ่ะ3หารอะไรคะ27ได้ อ่ะนี่ครูเอาแม่อะไรเนี่ย นักเรียนบอกเอาแม่3ได้ไหมได้ แต่ครูเอาแม่อะไรเนี่ยนักเรียนดู แม่9มันทำไมกว่าเร็วกว่า9อะไรคะ9หาร9ได้1 9หาร27ได้3เอาแม่3ได้ไหมได้แม่3ก็หาร27ได้9หาร9ได้3ก็เอาอะไรอีก3อีกใช่ไหมคะมันเพราะฉะนั้นอันนี้แม่อะไรเลยแม่9 9 1 9ก็3 27ต่อไปเอาอะไรหารอีก เอา9หารอีก เอาอะไรหารดูให้ดีคะ ตอนนี้ข้างล่างมันเหลือ3แล้วเอา3หาร3หาร3ได้1 3หารอะไรคะ45ได้15 3 1 3เป็นเหลือเศษ1 3 5 15 3หาร10 45ได้15 A มีค่าเท่ากับ15ไงถูกไหมคะเพื่อนตอบถูกไหมคะถูกแต่เจ้าตัวยังไม่มั่นใจ เพราะนั้นคำตอบก็คือ A เท่ากับ15ยากไหมคะ ไม่ยากต้องท่องสุคูณให้คล่องๆนะคะเมื่อกี้นักเรียนบอกเอา3หารก่อนก็ได้ก็ไม่มีปัญหานะคะมันก็ต้องตัดทอนไปเรื่อยๆทอนจนกระทั่งทอนไม่ได้นั่นแหละทอนจนทอนหมดอะนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเอาแม่อะไรก่อนก็ได้แล้วแต่ นะจะเอาจำนวนอะไรมาหารก่อนก็ได้ ข้อที่1ผ่าน ข้อต่อไปคิดว่าน่าจะทำได้เร็วกว่านี้นะคะเดี๋ยวแย่งกันตอบหน้าดูเลยนะ ข้อที่2เราก็เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะมันจะเห็นชัดแล้วก็คูณไขว้ก็จะได้เท่าไหร่คะเนี่ยด้านซ้าย บอกมาแล้วด้านซ้าย5อะไร 5a เอา5คูณกับ a เป็น 5a ด้านขวา2คูณ40ดูนะคะ พยายามดูพยายามทำด้วยมันไม่ยากเลยต่อไปนำอะไรมาหาร5มาหารทั้งสองข้างทำไมเอา5มาหารน่ะเพราะ 5a ใช่ไหมคะ5คูณกับ a ก็เอา5มาหารทั้งสองข้างเป็นวิธีการแก้สมการเพื่อให้มันเหลือ1นะคะ1คูณกับ a ก็ได้ a ก็ได้ก็ด้านซ้ายได้ a ด้านขวาก็20คูณ5เอ้ย2คูณ40หารด้วย5เอา5หาร ใช่ไหมคะ หารอะไร5หาร5และหาร40ได้5หาร40ได้8เพราะนั้นค่า a เท่ากับ16ถูกต้อง เห็นไหม
บีเท่ากับ3ค่ะ
b มีค่าเท่ากับ
3
3ไม่ใช่โผล่มา3 b <laughs> มีค่าเท่ากับ3นะคะ อ้าว ถูกไม่ถูกถูกไหมคะ ถูกไม่ถูก ถูกต้อง มาดูทำไมครูถึงบอกว่าข้อนี้มันง่ายเพราะเราเห็นว่ามันมี1กับมี b อย่างเงี้ยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น9คูณ1ก็ได้เลย9คูณออกมาอันนี้ไม่ต้องมาเขียนอยู่ในรูปการคูณเลยอันนี้ก็เป็นอะไรคะ3คูณ b ก็เป็น 3b เรานิยมเอาตัวแปรไว้ด้านซ้ายนะคะเราก็จะได้ 3b เท่ากับเลยคะ9อย่างนี้ไม่ต้องเขียนอยู่ในรูปของการคูณและคูณออกมาได้เลยใครจะเขียนก็ได้แล้วแต่นะคะบอกแล้วไม่ผิดเขียนก็ได้ไม่เขียนก็ได้ใครอยากเขียนเอา9คูณกับ1ได้ไหมคะได้หรือใครอยากเขียน9เลยได้ไหมคะได้ต่อไปทำไงคะ เอา3หารทั้งสองข้างก็เป็น b เท่ากับ9หารด้วย3เอาอะไรหารคะ3 3หาร9ก็ได้3 b เท่ากับ3เวลาทำนะคะตัดทอนให้เห็นด้วยนะคะจะได้รู้ว่าทำด้วยตนเองนะคะถ้าใครมีการตัดทอนเนี่ยแสดงว่าทำเองถ้าใครไม่มีการตัดทอนนี่แสดงว่าความรู้รอบตัว นะคะหันซ้ายหันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลังชำเลืองนิดชำเลืองหน่อยนะคะความรู้รอบตัวเพราะนั้นต้องทำเอง ต้องตัดทอนด้วยต่อไปข้อที่4
ได้สามค่ะ
C มีค่าเท่ากับ
สาม
แล้วคนตอบชื่ออะไรล่ะคะ บอกเพื่อนๆไปทางด้วยเผื่อเขาต้องการจากชื่ออะไรคะ
โสภิดามีเงินค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
โสภิดาค่ะ
โสพิดานะคะตอบว่า
พิดา
C มีค่าเท่ากับ ถูกต้องไหมคะ เพื่อนในห้องสนับสนุนว่าถูกต้องมาดูว่านะคะถูกไหม เราก็คูณไขว้ ก็เป็น 45 C เท่ากับ 27 คูณ 5 45 หารทั้งสองข้าง ด้านซ้ายเหลือ C ด้านขวาหารให้เห็นชัดเจน 27 คูณ 5 หารด้วย 45 เอาอะไรดี เอาแม่อะไร นักเรียนบอกเอาแม่ 5 5 หาร 5 และ 5 หาร 45 ได้เลยคะ 9 แล้วก็เอา 9 ไปหาร 9 หาร 9 แล้ว 9 หาร 27 ได้ 3 คำตอบ 4 เท่ากับ 3 อ้าวดูซิครูอะไรหารไว้ ครูก็เอา 5 เหมือนกัน แสดงว่าเดาใจกันถูกว่าตัวเลขมันน้อยมันก็ต้องอย่างนี้แหละนะ <laughs> มันคงไม่ต่างจากนี้หรอกว่าคำตอบก็คือ 3เรียบร้อยต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ 4 ข้อแล้วไหนใครถูกหมดเลย ใครถูกครึ่งผิดครึ่ง
เท่ากับ 22.5 ค่ะ
นะคะเพื่อนตอบแล้วมัทนาตอบแล้วนะคะว่าค่า m เท่ากับ 22.5 ถูกไหมคะ กองสนับสนุนถูกไหมคะ เงียบเลย <laughs> ที่เงียบเพราะทำไมมีทศนิยมเห็นไหมเนี่ยจุดนะวันนี้จุดบกพร่องของนักเรียนคือ การคิดเลขทศนิยมการคูณการหารทศนิยมกลับไป ทบทวนนะคะเห็นไหมคะวันนี้จุดบกพร่องของนักเรียนมี1ข้อแล้วก็คือเรื่องของทศนิยมกลับไปทบทวนนะคะ มาดูกัน เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วน 2.7 ต่อ m เท่ากับ 0.3 ต่อ 25 คูณไขว้ก็ตามปกติ 0.3 m 2.7 คูณ 2.5 ต่อไปเอา 0.3 หารทั้งสองข้าง m ก็เท่ากับ 2.7 คูณ 2.5 หารด้วย 0.3 ถ้ากรณีอย่างนี้ เราเอามาหารทีละคู่ก็ได้คือ 2.7 กับ 0.3 ใช่ไหมคะ นักเรียนจะเห็นว่า 2.7 กับ 0.3 เนี่ยมันสามารถทำไมกันได้ หารกันได้ เราเอามาหารในกระดาษทดเลข นะกระดาษทดขึ้นมาแล้วจะหาร เวลาหารทศนิยมเคยเรียนแล้วทำตัวหารให้มันเป็นจำนวนเต็มซะนะคะมันจะได้ง่ายๆหน่อยก็คือ 2.7 หารด้วย 0.3 ทำตัวหารนะคะตัวหารก็คือ 0.3 ทำตัวหารให้เป็นจำนวนเต็มทศนิยม1ตำแหน่งทำให้เป็นจำนวนเต็มก็คือเอา10คูณเมื่อ10คูณตัวหารก็ต้องคูณตัวตั้งเพราะนั้นก็จะได้27ส่วน3ตอนนี้ก็เอา3หารเลย3หาร27ได้เท่าไหร่คะ9นะคะแล้วก็นำ9ไปคูณกับ 2.5 เพราะยังเหลือ 2.5 ใช่ไหมคะยังไม่ได้ทำอะไร เอา9ไปคูณกับ 2.5 มันก็จะได้ 22.5 ก็ได้ค่าของ m ตอบ อันนี้ในกระดาษทดนะคะ เวลานักเรียนทำไม่ต้องทดมาให้ครูดูก็ได้นะคะแต่คิดให้ถูกแล้วกันนะ นักเรียนทดในสมุดทดของนักเรียนนะไม่ต้องมาเขียนใส่กรอบไม่ต้อง อ้าวมัทนาตอบ
หนึ่งค่ะ
คำตอบที่ถูกต้องคือ 1มาดูกันว่าทำไมผิดยังไงมาดูเลย นะคะผลสุดท้ายเราก็ได้คำตอบที่ถูกอะไรถูกต้องใช่ไหมคะ ถูกต้องแล้วนะคะไม่เป็นไรนะคะใครที่ผิดนักเรียนดูว่านักเรียนพลาดตรงไหนแล้วกลับไปทบทวนมาเลย A ต่อ 1.2 เท่ากับ 7 ต่อ 8.4 เราเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนแล้วก็คูณไขว้ ก็ 8.4A เท่ากับ 7 คูณด้วย 1.2 ต่อไป 8.4 หารทั้งสองข้างกรณีหารอย่างนี้ครูบอกแล้วต้องไปนะคะ เราไปหาใน นักเรียนจะเอาจำนวนเต็มมาหารกับทศนิยมเนี่ยนักเรียนนะคะ ไม่นักเรียนจะต้องทำตัว หารให้เป็นจำนวนเต็มซะก่อนนะเราก็มาคิดในกระดาษทดเราเอามาคู่เดียวคู่ที่เราต้องการนำมาหารง่ายๆคู่นี้ก่อน นะคะเพราะมันเป็นทศนิยมทั้งคู่เลยเอามาหารก่อนหารในกระดาษทดมันจะทำให้มันเป็นจำนวนเต็มทั้งคู่ใช่ไหมคะไอ้โทษเราจะทำตัวหารให้เป็นจำนวนเต็มใช่ไหมคะตัวหารตอนนี้คือ84ไอ้ 8.4 เราจะทำตัวหารให้เป็น 84เราก็เอา10คูณ10คูณ ตัว 10คูณตัวหารก็ต้องไปคูณตัวตั้ง ก็เป็น12ส่วน84คราวนี้อะไรหาร12 12 1 12 12 7 84ก็เหลือเศษ1ส่วน7 เหลือเท่ากับเศษ1ส่วน7ตอนนี้เหลือเศษ1ส่วน7เข้าใจไหมคะ คราวนี้แล้วคะ เอา7ตัวนี้มา7หาร7ก็เหลือ1เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ1เห็นหรือยัง มาคิดในกระดาษทดนะคะ ถ้านักเรียนหาในนี้เหมือนกันเนี่ยนักเรียนเอา7หาร 8.4 ก็จะได้ 1.2 เหมือนกันถูกไหมคะ 1.2 หาร 1.2 ก็ได้1เหมือนกันยังไงก็ได้1แสดงว่านักเรียนมีข้อ อะไรคะ ต้องแก้ไขคือเรื่องของ ทศนิยมไปต่อไปข้อที่7เร็วเร็วค่ะ ข้อที่7ข้อนี้น่าจะได้คล่องนะ ข้อที่7ดูเลยเพราะเดี๋ยวครูต้องการให้ดูข้อที่8ข้อที่9เดี๋ยวเวลาไม่พอแล้วก็ทำอะไรคะ 1.3 m เท่ากับ 5.2 คูณด้วย 1.6 เอา 1.3 หารทั้งสองข้างไปคิด เอามาคู่หนึ่งก่อนนะคะก็เป็น52ส่วน13เอา13หาร ได้เท่าไหร่คะ4เอา4ไปคูณ 1.6 ก็ได้ อะไรคะ 6.4 เพราะคำตอบ m เท่ากับ 6.4 ต่อไปมาดูข้อ8เศษส่วนซ้อนตัวอะไรคะซ้อนตัว ส่วน ดูข้อนี้อะไรเวลาจะหมดดูการบ้านมันมีอยู่นะคะวิธีการนะคะนักเรียนก็ทำจำนวนคละเนี่ยให้เป็นจำนวนเต็ม2คูณ4เป็น8บวก1เป็น9ดูนะคะตอนนี้4เศษ1ส่วน2เป็น9ส่วน2ดูนะตอนนี้ได้9ส่วน2คูณไขว้ไม่มีปัญหา7คูณ m ก็ได้ 7m 28ก็คูณด้วย9ส่วน2ก็ตามปกติ เห็นไหมคะ28คูณกับ9ส่วน2ไม่มีปัญหาอะไรต่อไปเอา7มาหารทั้งสองข้างเวลา7มาหาร7มันก็ต้องอยู่ข้างล่างถูกไหมคะ ก็เป็น m เท่ากับ28คูณด้วย9ส่วน2ใช่ไหมคะเอา7มาหารเห็นไหมคะ7มันก็อยู่ข้างล่างก็ตัดทอน7 1 7 7 4 28 2 2 2 2 4คำตอบก็คือ m เท่ากับ10 18 2 9 18ตอบ เห็นไหม ดูข้อ9อีกข้อหนึ่งคล้ายๆกัน ข้อ9อะไรซ้อน เศษซ้อนก็ทำให้เป็นจำนวนคละ2 3 6บวก1เป็น7ก็จะได้ 7 ส่วน 2 ส่วน 8 นะคะก็คูณไขว้ก็เป็น7ส่วน2คูณ n 7คูณ8มา7ส่วน2คูณ n ก็7คูณ8แล้วตอนนี้เราต้องใช้ส่วนกลับของมันมาทำไมคะ หาร ก็เอาอะไรคะเอา7มาหารเอา2ไปคูณก็คูณด้วย จริงๆแล้วคูณด้วยส่วนกลับมันอันนี้7ส่วน2ใช่ไหมคะส่วนกลับมันก็คือ2ส่วน7แล้วก็คูณด้วย2ส่วน7 7หาร7คำตอบก็คือ16ทำได้ไหม ไปทำการบ้านนะคะให้ข้อเดียววันนี้ข้อ1ใหญ่ <laughs> มีข้อย่อยเท่าไหร่คะ ครูให้ข้อเดียวเห็นไหมคะข้อใหญ่นะแต่ข้อย่อยไปทำเองแถม12ข้อไปแสดงวิธีทำนะคะ นักเรียน เวลาทำการบ้านให้แสดงวิธีทำอย่างคราวที่แล้วตรวจสอบความเท่ากันน่ะให้ดูอาศัยผลของการคูณไขว้ นักเรียนลอกโจทย์แล้วก็ตอบลอกโจทย์แล้วก็ตอบไม่ใช่นะคะต้องแสดงวิธีการ วันนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ